ขอโทษทีฉันปลุกเธอเหรอ พี่คะ พี่รู้สึกไม่สบายตรงไหนไหม พี่อยากให้ฉันไปตามพี่สาวทั้งสามคนไหม ไม่ต้องหรอก เธอมาคุยกับฉันที่ระเบียงหน่อยไหม เย่โจบอกกับเย่เหมยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของเขาในช่วงเวลานี้ รวมถึงความจริงที่ว่าเขาอาจจะเป็นปีศาจ เย่เหมย ถ้าฉันเป็นปีศาจจริง ๆ จะกลัวไหม ไม่กลัวหรอก ฮ่า ฉันคิดว่าพี่อยากจะคุยกับฉันเกี่ยวกับพี่และพี่หยุดลี่ แต่นี่มันอะไรหา ล้อเล่นน่ะพี่ เธอนี่มัน แต่ว่า ไม่สำคัญว่าพี่จะเป็นนางฟ้าหรือปีศาจ พี่จะเป็นพี่ชายของหนูตลอดไป เย่เหมย แล้วก็ มีพี่เป็นปีศาจก็ดูเท่สุดๆไปเลย เอ๊ะ พี่คะ เมื่อแปลงร่างเป็นปีศาจแล้วจะหล่อและเท่เหมือนในละครไหม ดูซีรีส์ให้น้อยลงหน่อยนะเธอเนอะ ดูเหมือนว่าความกังวลเกี่ยวกับพวกเขาจะไร้ประโยชน์ ค่ายกลพลังจิต เปิด นายกำลังมีข่าวดีที่จะมาบอกฉันอยู่หรือเปล่า อย่างที่คิดไว้ป้ามีความรู้มากและไม่สามารถปิดบังอะไรคุณได้ ตอนนี้เหย่โจวได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้ว เขาขัดแย้งกับตัวตนของเขามาก และตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะพาเขากลับมา ดีมาก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปก็ต้องเอาเขากลับมาให้ได้ คุณมั่นใจได้เลยทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่มีใครสามารถหยุดเย่โจวจากการกลับสู่เผ่าพันธุ์ปีศาจได้ แล้วจะรอข่าวดีนะ ลูกของฉัน ในที่สุดนายก็กลับมา เกิดอะไรขึ้นวันนี้นายมาทำอะไร ฉันกำลังเขียนนวนิยายเกี่ยวกับเทพเมื่อเร็วๆนี้ และประสบปัญหาบางอย่างดังนั้น ฉันจึงมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้จากนาย เข้ามาก่อนสิ ขอรบกวนหน่อยนะ ฮะ เพื่อนร่วมห้องเฉิงก็อยู่ด้วยเหรอ มีอะไรเหรอถึงมาที่นี่ คนคนนี้คือ นี่คือผู้ฝึกฝนอมตะ อูเหยาเฮอเหยาเฮอ นี่คือเพื่อนร่วมชั้นของฉัน ชื่อ ตู้ห้วยเหวิน นายนั่งลงก่อนฉันจะเอาน้ำมาให้ ไม่มีปัญหา แล้วนายอยากจะถามอะไรล่ะ ฉันอยากรู้ ความแตกต่างระหว่างผู้ฝึกฝนอมตะและปีศาจ ฮะ ปีศาจกระทำการโดยประมาทและทำสิ่งชั่วร้าย ทุกคนจะพบพวกมันและลงโทษพวกมัน หรือว่าการกระทำของปีศาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากโลกแห่งสวรรค์ที่อ้างว่าชอบธรรม จะเป็นอย่างไรถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามความเชื่อที่กำหนดโดยโลกแห่งสวรรค์และกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียกว่าคนทรยศ สิ่งที่ปีศาจทำก็ปรากฏให้คนทั้งโลกเห็น เกิดอะไรขึ้นกันนะ ความจริงแล้วปีศาจได้ทำร้ายคนทั่วไปมาตั้งแต่สมัยโบราณ เราควรปล่อยมันไปโดยไม่ตรวจสอบหรือไง แต่บางครั้งการต่อสู้ภายในผู้ฝึกฝนที่เป็นอมตะ และแม้แต่ตระกูลอมตะก็ไม่ได้นำอันตรายมาสู่โลกมนุษย์หรอกหรือ พูดอะไรของแก โลกสวรรค์เป็นหนทางที่ถูกต้องในโลกและเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะปกป้องคนทั่วไปในโลก ปีศาจกระทำการประมาทเลินเล่อด้วยเหตุผลเห็นแก่ตัวของตนเอง ในโลกของสวรรค์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะกำจัดปีศาจและจัดการสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง และให้ความยุติธรรมแก่สวรรค์ ใครเป็นผู้กำหนดกฎของสวรรค์ สาเหตุของผู้กระทำความผิดของปีศาจคืออะไร ปีศาจละเมิดจริยธรรมของมนุษย์และฆ่าผู้บริสุทธิ์นายต้องการหลักฐานไหม การฆ่าและการกินเนื้อสัตว์ถือเป็นการฆ่าผู้บริสุทธิ์ตามอำเภอใจหรือไม่ หรือหมายความว่าเพราะพวกมันพูดไม่ได้ไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่เธอเชื่อนั้นไม่มีอะไรนอกจากความน่าซื่อใจคด นาย ฮ่าฮ่าฮ่าเราแค่คุยกันสบายๆไม่ใช่การแข่งโต้วาที เพื่อนซื่อตู้ทำไมวันนี้เราไม่พอกันแค่นี้ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไร วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมาย เรามาพูดคุยกันอีกครั้งเมื่อเรามีเวลา ฮะ เอาสิ เอาสิ ฉันจะพานายลงไปชั้นล่าง ลาก่อนคุณอู พี่อูคิดว่าซื่อตู้มีอะไรผิดปกติเหรอ มีออร่าแปลกๆเกี่ยวกับตัวเขา หลังจากออกมาจากหุบเขาเฟิง ฉันก็ส่งคนไปตรวจสอบ เขาไม่มีร่องรอยของผู้ฝึกฝนที่เป็นอมตะ เขาเป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับการฝึกฝนของปรมาจารย์ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถมองข้ามมันไปได้ เพื่อให้แน่ใจวิธีที่ดีที่สุดคือตรวจสอบอีกครั้ง ได้เลย ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ฝึกฝนอมตะและปีศาจนั้นซับซ้อนมาก ฮ่า แกเป็นใคร ใครส่งแกมา ไม่พูดเหรอ เออ หุ่นเชิด แย่แล้ว อ้า หยุดซ่อนและปรากฏตัวออกมา กงฮัวคือเธอจริงๆด้วย เธอต้องการอะไร ทำไมเธอถึงยึดติดกับฉัน กฎของพันธมิตรพ่อมด นอกจากเครือญาติแล้ว ผู้หญิงจะต้องแต่งงานกับผู้ชายคนแรกที่เห็นใบหน้าที่แท้จริงของฉัน ตอนนี้นายได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของฉันแล้ว เอ๊ะ นายจะต้องตายหรือแต่งงานกับฉัน แต่ฉันจะไม่แต่งงานกับนาย เรื่องแบบนี้เป็นกฎยุคไหนกันเนี่ย นอกจากนี้ถ้าเธออยากจะแต่งงานกับฉัน ฉันก็ไม่แต่งด้วยหรอก นาย แน่อยู่แล้ว ไปลงนรกซะ เธอทีนะ ฉันไม่อยากตายเร็วขนาดนี้ นั่นไม่ขึ้นอยู่กับนาย กงฮัว ฉันมีข้อเสนอ เอ๊ะ หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ฟังฉันก่อน ฉันสามารถแกล้งทำเป็นว่าฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอได้ แต่มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรอยู่ดี ฮบมาก ในฐานะสมาชิกของพันธมิตรพ่อมด เรารังเกียจที่จะแสดงความพฤติกรรมแบบนี้ เพียงแค่ฆ่าแก การเจรจาล้มเหลว งั้นฉันขอหยาบคายเลยละกัน อ่ะ เกิดอะไรขึ้น การฝึกฝนของเขาดีขึ้นมากในช่วงเวลาสั้นๆได้ยังไง แค่หมัดเดียวก็เกือบจะทำให้ฉันสูญเสียความสามารถในการต่อสู้แล้ว ฉันไม่ใช่คู่ต่อสู้กับเขา ฉันยอมแพ้ จบแล้วสำหรับเรื่องนี้ ในฐานะสมาชิกของพันธมิตรพ่อมด ฉันรักษาคำพูดของฉัน ไม่ต้องกังวล ฉันจะแต่งงานกับนาย อีก10 วัน ฉันจะมาหานายพร้อมสินสอด เตรียมตัวไว้ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกังวล และฉันก็ยังไม่ได้สัญญากับเธอเลย อย่าตัดสินใจด้วยตัวเองสิ เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เออ ทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งความทุกข์ยากเจอสวรรค์ของเผ่าอสูรสามารถเพิ่มพลังการต่อสู้จนถึงขั้นวิญญาณแรกเริ่มขั้นปลาย แต่ผลกระทบก็ค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน เย่เจ้า ใครน่ะ ออกมา ผู้นำของสำนักซวนเจิ้นขอเชิญท่านกงฮัวมาที่สำนักหลักเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับสำนักของนายอีกต่อไป นายต้องการอะไรจากฉัน ท่านจะทราบเรื่องเฉพาะเมื่อท่านไปถึง สำนักหลักซวนเจิ้น โฮโฮโฮถือเป็นพรอย่างแท้จริงที่ปรมาจารย์กงหัวผู้นำกลุ่มพันธมิตรพ่อมดมาเยี่ยมสำนักของเรา หากเป็นเพียงการสนทนาทั่วไปก็ไม่จำเป็น ท่านผู้นำซูต้องการอะไรจากฉัน ฉันได้ยินมาว่าผู้ชายที่ชื่อเหยโจวหลบหนีจากอาจารย์กงหัวได้ น่าเสียดาย แค่ทักษะของฉันยังไม่ดีเท่าคนคนอื่น เหตุผลที่ฉันเชิญคุณมาที่นี่ในครั้งนี้ก็เพราะว่าสำนักซูนเจิ้นต้องการทำงานร่วมกับพันธมิตรพ่อมดเพื่อกำจัดเหยโจว ฉันยังหวังว่าท่านกงหัวจะให้คำแนะนำแก่เราได้ ขออภัย ฉันปฏิเสธ ฉันมีแผนเกี่ยวกับเหยโจวแล้ว ไม่จำเป็นต้องให้คนนอกเข้ามาแทรกแซง ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อน รอเดี๋ยวคุณกงหัว เหอมีอะไรอีกหรือ เนื่องจากคุณไม่เต็มใจที่จะร่วมมือ ก็ลงนรกไปซะ คุณผู้ที่กล้าสังหารคนจากพันธมิตรพ่อมด ไม่กลัวการลุกลามจากพันธมิตรพ่อมดหรือไง กลัวหรือ แน่นอนฉันกลัว แต่อย่างหนึ่ง เหยโจเป็นคนจัดการกับคุณได้ ทำไมฉันจะไม่รู้ ค้นหาอย่างระมัดระวัง ห้ามพลาดทุกมุม เธอวิ่งไปได้ไม่ไกลนักหรอก หลังจากโดนฝ่ามือน้ำแข็งของท่านผู้นำ ผู้บัญชาการล่องลอยหายไปเมื่อเขาลงไปที่หน้าผา ด้านล่างเป็นกระแสน้ำต้องห้ามของสำนัก ด้วยอาการบาดเจ็บของเธอ เธอจะตายแน่นอนถ้าเธอลงไปในสระน้ำต้องห้าม แต่ ฉันอยากจะกันพลาด กลับไปรายงานท่านผู้นำและส่งคำสั่งรวบรวมกำลังคนไปหาด้านล่าง อยากเห็นคนเป็น อยากเห็นศพตอนตาย ครับ ไม่นะ จะตายไม่ได้ พันธมิตรนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้ถูกยุยงโดยคู่ทรยศ และเหยโจว ว้าว ทิวทัศน์ที่นี่ดีมาก ดีจริงๆด้วย มาถ่ายรูปหมู่ที่นี่กัน ภาพชุดนี้ต้องถ่ายให้สวย ภาพถ่ายเหล่านี้มีความสำคัญต่อผู้หญิงเป็นอย่างมากและไม่ควรพลาด ครับ เนื่องจากฉันไม่สามารถเป็นผู้ฝึกฝนได้ การได้ทำแบบนี้ก็ดีไปเลย บางทีฉันอาจจะเรียนรู้อะไรบางอย่างได้ เมื่อถึงเวลาฉันจะส่งสำเนาภาพถ่ายไปให้เหยโจด้วย ฉันสงสัยว่าเขาจะสรรเสริญฉันไหม มีคนได้รับบาดเจ็บอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้น เย่โจ อะไรนะ พูดว่าอะไร บอกเขา มีอันตราย เดี๋ยวก่อน นี่พูดให้ชัดๆหน่อยสิ ฉันควรบอกใคร ช่างมันเถอะ หยุดถ่ายก่อนแล้วพาเธอกลับไปรักษา ค่ะ จะไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่คิดเลยหนังสือไถชิงซวนเจิ้นสามารถระงับอิทธิพลของเวทมนต์ความทุกข์ยากจากสวรรค์ได้จริงๆ หนังสือลับทั้งสองเล่มนี้ซ่อนอยู่ในดินแดนลับของเจ้อเหวยในเวลาเดียวกัน แน่นอนว่าพวกเขามีจุดประสงค์บางอย่าง เมืองภูเขาเฉิงเจีย สนามศิลปะการต่อสู้ ผู้คุมที่ถูกส่งไปสอบสวนเฉิงซวนและคนอื่นๆอยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้วใช่ไหม หลังจากที่พวกเขาหลบหนีก็ไม่มีร่องรอยของพวกเขาเลย ถ้าไม่จำเป็นต้องมีการคุ้มครองจากผู้เชี่ยวชาญ ทีมคุ้มกันจะต้องได้รับการตรวจสอบ เอ๊ะ
โยโฮ พ่อเป็นอะไรไหมคะ
ถ้าถูกสาปร่างกายของเขาจะถูกควบคุม เมืองภูเขาเฉิงเจีย
เกิดอะไรขึ้นกับยามคนนั้น
วันนี้เขาแสดงจุดอ่อนออกมาตอนซ้อมกับฉัน แล้วฉันก็พบว่าเขาถูกสาป คำสาปนี้หาได้ยากมาก และแม้แต่ผู้อาวุโสของตระกูลก็ไม่สามารถบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ คุณอู คุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
พี่อูเขาอยู่ข้างใน นี่คือคำสาปขโมยวิญญาณที่พวกปีศาจใช้
ปีศาจ
เทคนิคจิตวิญญาณ ออกมา
ตอนนี้นายเป็นของฉัน ครับนายท่าน
เป็นซื่อตู้ห้วยเหวินได้ยังไง
ปิดบังสิ่งที่ฉันทำในวันนี้และประสานแผนของเฉิงหยุนลี่กับฉันเมื่อนายกลับไป รับคำสั่ง
เขามีความตั้งใจจริงๆในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายระหว่างผู้ฝึกฝนอมตะและปีศาจ อะ หยุนลี่แจ้งให้ท่านผู้นำทราบเรื่องนี้ทันที อะโอเค ขออภัยหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ ไม่สามารถติดต่อเหย่โจวได้ น่ารังเกียจจริงๆ มีบางอย่างผิดปกติระวังตัวด้วย ใครน่ะ
ข้าให้หมด
ฉันจะยื้อมันไว้ เธอไปรายงานท่านผู้นำ พี่อู๋ระวังตัวด้วย
ฮะ จะไปไหน
อะไรกัน
กลับมา
กา ไอสาระแล้ว
ตั๊กแตนลำข้าวก็เหมือนรถม้า
หยุนลี่เป็นยังไงบ้าง พี่อู๋ฉัน เอ๊ะ
หยุดดิ้นรนและสนุกไปกับความตาย